ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำสวิตช์ iot นะครับเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับ ด้านนอกเป็นกระจกนะครับ เราสามารถที่จะใช้มือสัมผัสนะครับ ปิดเปิดได้นะฮะเห็นไหมฮะปิดเปิดได้นะครับ สามารถที่จะใช้รีโมทนะครับ คลื่นความถี่ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะครับในการปิดเปิดนะครับ control นะฮะสามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนนะครับ control ได้ จากที่ไหนๆในโลกนี้ก็ได้หากมีอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเรียกว่าระบบ iot นะครับ สามารถที่จะใช้เสียงนะครับ ในการควบคุมในการปิดเปิดได้นะครับ สมมุติว่าตรงนี้ผมตั้งเป็นห้องโถงนะครับ ตัวที่สองในห้องน้ำนะฮะตัวที่สามนี่เป็นห้องชั้นล่างนะครับ สมมุติว่าเราสามารถที่จะบอกให้สมาร์ทโฟนบอกว่า ปิดสวิตช์ห้องชั้นล่างตัวนี้ก็จะดับนะฮะปิดสวิตช์ห้องน้ำตัวนี้ก็จะดับนะครับ เปิดสวิตช์ห้องน้ำตัวนี้ก็จะเปิดนะฮะก็สนใจนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ